ดูเหลี่ยมขุนเข่าแรงน้ำใจครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เสิร์ฟดีจัดครับเข่าล้วนๆครับ พอเข้าเหลี่ยมปุ๊บนี่เหลือแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียวครับ9-5แล้วครับสถานการณ์โอ้โหวางหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ ดูครับ ไปครับเปิด ขึ้นมาแล้ววางไปหยอดโอ้โหคลาสสิกจัดกับลูกนี้ครับซุ่มเจอซ่อนครับเหลี่ยมนี้ครับ เหลี่ยมขุนเข่าแรงน้ำใจครับ ต่างคนต่างมั่นใจครับ โอ้โหเสิร์ฟดีด้วยครับลูกนี้ครับ
เส้นเลย
ดูครับ ไอ้รูปหล่อบ็อกเซอร์ตัวเดียว10-5ครับวางไปแล้วมาดูครับไปไหนครับเอ้ยสลับหลอกโอ้โหสวยจัดลูกนี้ครับ
เฮ้ยทันอยู่พี่
เอาเลยครับ
แต่วันนั้นเกงยีนวันนี้เกงอะไร
บ็อกเซอร์ เฮ้ยโอ้โหดูครับ
เฮ้ยเอาดิ
เยี่ยมยอด เอาจริงยัง
จริงแล้วมันสู่เขายาก
6-11วางไปโอ้ย้
เฮ้ยโอ ย
โอ้ย
ก็หลุมนี้เราได้เหรอ
7-10ครับตามมาเรื่อยๆแล้วครับซุ่มเจอซ่อนครับมาดูครับสองเข่า สองเข่าวางไปครับมาดูลูกนี้แล้วหยอดโอ้ดูครับสลับหลอกครับเอาเลยครับ
มาแล้วพี่มาแล้ว
พอเหลี่ยมมันเข้าหูบ็อกเซอร์ตัวเดียวก็ต้องเหลือบ็อกเซอร์แล้วแหละ
ให้เขาแค่10 แต้มมาแหละ
มาครับ8-10ครับวางหลอกไปยาวๆเปิดขึ้นมาลูกนี้แล้วยังไงก็วาง โอ้โห ลงกันลูกนี้ครับ วางทะแยงข้ามมารับยากครับเข่า10-8ครับ มาดูเกมเสิร์ฟนี้ครับเปิด ขึ้นมาแล้วยังไงก็สลับหลอกโอ้โหเอาเลยครับ ตามขึ้นมาใกล้ๆแล้วตอนนี้ครับ8-10ครับมาดูกันลูกเสิร์ฟหลอกไปลูกนี้แล้วยังไงยัดไส้มาลูกนี้แล้ววางหลอกเอาเลยครับหลุดไปแล้วครับตอนนี้ครับ มาเรื่อยๆแล้วเหมือนกันครับ
มันเล่นกันอยู่2 คนนะตอนนี้วัดกันอยู่2 คนไม่รู้ไป
ไอ้หนุ่มบ็อกเซอร์แดง
ป๋านี่หนึ่งแถมหนึ่งป๋าอันเดียวกันไหม
9-10ครับมาดูเกมเสิร์ฟไปลูกนี้แล้ววางหยอดโอ้ดูครับ โอ้โหมา10 เท่าแล้วครับตอนนี้ครับ
ให้เขาแค่10 ลูกพอ
10-10 เท่าครับแล้ววางหลอกไปอีกแล้วเกี่ยวได้แล้วเอ้ยเอ้าแล้วช็อตไปดื้อๆเลยครับฝั่งนู้นครับ11-10ครับ เอาเลยครับเนี่ยครับ
ตัดพี่ตีออกไปจากเกม
ราคาเต็มแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
ตามลอง
ดูเฮ้ย 11-10ครับ วางไปแล้วลูกนี้ยังไงครับเปิดหนึ่งเฮ้ย ยังไงอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรครับเราตกใจเสียงดังเหลือเกินเรา
ไป ตีไปหลัง
เฮ้ยสลับหลอกมาแล้วยังไงลูกนี้โอ้โหดูครับ
จะบอกว่าออกมันก็ไม่ได้วะมันลงเส้น
10-11ครับ มาดูครับโดนล็อกที่10ครับเปิด1 2ขึ้นมาแล้วสลับหลอก แทงเข่า วิ่งไปซ้อนแล้วแก้ไขข้ามมาครับเอาเลยครับเปิดหนึ่งขึ้นมาแล้วไอ้หนุ่มบ็อกเซอร์แดงเข่าซ้ายขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งโอ้โหดูครับเอาเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับพอเหลี่ยมมันเข้าหูบ็อกเซอร์ตัวเดียวก็ต้องงั้นเลยครับ
พูนกรรมการแจ้งเยี่ยมให้
อ๋อโอเค11-10ครับ ไปกับลูกนี้ครับแทงยาวๆไปเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาแล้ววางไปไหนยาวมาเอาเลยครับมีโอกาสได้ตั้งเล่นแล้วก็ลูกนี้โอ้ยแล้วขาอ่อนครับ โอ้โหลูกนี้ เอาเลยครับ มาครับจะล็อกอยู่ไหมครับสถานการณ์ตอนนี้10-11ครับ10-11ครับ วางไปลูกนี้เอาเลยครับวัดลูกเสิร์ฟไม่ข้ามครับ วางไปแทงเอาเลยครับเปิดหนึ่งขึ้นมาแล้วยังไงครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เปิดเฮ้ยโอ้ดูครับ ไปแล้วยังไงครับลูกนี้ครับหลุด ออกด้านหลังไปครับ เอาเลยครับ หลังนี่เดินลายหรือเดินเล่นครับ
เดินเล่นครับ
11-10ครับมาดูครับออกลูกเสิร์ฟเต็มยังครับเปิด ยกเข้ามาลูกนี้แล้ววางยาวๆมาเปิด1 2ปล่อยแล้วยังไงสลับขุนเข่าแล้งน้ำใจมาดูครับลูกนี้วางยาวมาอีกแล้วครับปอนเปิดหนึ่งยก2ขึ้นมาแล้วหยอดไปยังได้อยู่เปิดหนึ่งยก2ขึ้นมาแล้วยังไงเข่าซ้ายเข่าขวา แทงยาวมาอีกหนึ่งครั้งครับปอนมีโอกาสจะได้เล่นลูกนี้2ขึ้นมาแล้วแทงยาวมาอีกแล้วครับ ยังหาจุดจบไม่ได้ลูกนี้ดูครับดักจังหวะอยู่แล้ว เอาจนได้ครับ
แน่นอนแต่ว่าปอนมึง
ลูกนี้เอาเกมเลยป่ะ
คอยกิมนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
โอเคเอาเล่นของแล้วครับ เอาเกมเลยครับ
โอ้มันลุกตุ๊ตุยมันลุก
มาดูวางไปยาวๆแล้วสอนยังสอนไว้ทันครับโอ้โหดูครับ แน่นอนจริงๆนะลูกนี้ โอ้โห